แล้วนะคะทุกคน เทลงไปค่ะพี่น้องค่ะไปค่ะ ไปค่ะ อืม แต่แซ่บ สิมาตำมักม่วงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋านี่จ้ะพี่น้องเห็นบ่มักม่วงซะหน่อย พ่อใหญ่ลุง พ่อใหญ่ลุงข้างบ้านเพิ่นเอามาฝากเนาะพี่น้องเนาะภาษาไทยเขาเอิ้นมะม่วงแก้วแม่นบ่ ภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นมะม่วงสอเด้อนี่ เอ้ยบ่แม่นมะม่วงต้นขอโทษขออภัยจ้ะ อันบ้านสาวน้อยเอิ้นมะม่วงต้นเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มันมันดิบนี่มันก็สิแข็งอีหลีแหละเราบ่มีแขวเนาะเราว่ามันแข็งก็แข็งอีหลีแต่ว่า เฮากินมันแซ่บอยู่ได้มันกรอบ สาวน้อยก็เลยบอกว่าเด็ดมาให้กินแน่สินะเพิ่นก็เลยเด็ดมาให้ มาหากะมาได้นี่เพิ่นมาส่งหมาดๆได้พี่น้องนี่โอ้ย เพิ่นหากะเอามาได้นี่สดๆร้อนๆเลยนะทุกคน มันแซ่บเด้มะม่วงนี่เนาะพี่น้องเนาะ กรอบเด้เวลาเฮากินนี่กรอบ มันแข็งขึ้นละว่านั่นล่ะ เพราะเราบ่มีแขวเนาะ <laughs> เราบ่มีแขวเนาะเรามีแขวปลอมเราก็ว่าแข็งตัวอือ เอ้ย บ่เว้าอิหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะ ลงมือกันเลยจ้า
นี่พี่น้องเห็นบ่
สาวน้อยเจาะมันพี่น้อง มันเหิมไหมพี่น้องมันเหิมนี่เห็นบ่ หวานเด้นี่กรอบกินเบิ่ง อืม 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 มันกรอบพี่น้อง อืม ฮะ อืม แจ่วมาจิ้มคือสิคักเนาะพี่น้องเนาะ มะม่วงเหิม มันใกล้สิสุกแล้วกรอบกรอบ เนาะอืมยังเงินบ่ อืม กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพลัดถิ่น CHANNEL เด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้มาพ้อกับสาวน้อยอีกแล้วจ้ะพี่น้อง คนเก่าคนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋าเพิ่มเติมสิพาพี่น้องมา กินตำมักม่วงพี่น้องตำมักม่วงใส่ปลาหมึกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ลองเบิ่งพี่น้อง ส่วนมักม่วงสาวน้อยก็ย่ำแล้วเรียบร้อยแล้วเอาบ่ว่าหลายใหญ่ห่างพี่น้องลงมือกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า สิเป็นอะไรรสชาติมื้อนี้ แล้วนะคะทุกคน เทลงไปค่ะพี่น้องค่ะไปค่ะ ไปค่ะ อืม
สวัสดีจ้าสาวพรยายให้จ้า
สวัสดีจ้าสาวพรห้วยยา
เอามาจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ว่าพี่น้องฝั่งไทยพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าพี่น้องอยู่ต่างประเทศ มาจ้ะพี่น้องมากินแซ่บๆนำสาวน้อยเด้อจ้า ตำปลาหมึกใส่มะม่วงแก้วจ้ะพี่น้องจ๋าอืม ลองเบิ่งพี่น้อง แซ่บๆนำกันมาจ้าพี่น้องอาปากกว้างๆคำแรกแหกหมานพี่น้อง
เออบ่เอาสอบ
อืม มะม่วงส้มพี่น้อง
อืม ชมแม่ง
อืม
เนาะ
แซ่บอีหลี อืม กินข้าวเหรอ ยันแสบท้องพี่น้องกินข้าวก่อน เอาคำมาจำ อืม แซ่บคือเก่าพี่น้องอืม อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง หิวข้าวนำบ่ได้กินข้าวเบิดมื้อมื้อนี้
ถุงม่วงมันจม
น่ะ
บ่เข้มปานใด นอนได้อยู่
บ่อยากเข้าใจปะ
อืม
อยากเถอะ
เนาะ
ขออนุญาตใส่มือเลยเด้พี่น้อง <laughs> เริ่มสิใส่มือเลยเด้บัดนี้เด้
อ๋อ
ใส่บ่วงมันบ่ถนัดเนาะ
เจอ เจอก็อยู่ไป ยาบอกไปดำ
อยากได้ทิชชู่เด้อละพอย่างแม่ทิชชู่ขี้หมอกไหลหิวข้าวพี่น้องเผ็ดพี่น้อง
นั่งอยู่เทิงไปเลย
ทั้งเผ็ดทั้งส้ม
คนก็บ่ค่อยมักกินส้ม ให้มันง่ายเหรอ มันง่ายมันเย็น ลายไปเลย
ใช่ไหมคนละครึ่ง
อ๋อ กินมาเบิดระดับกิเด็ก
แล้ว
อืมอืมกินกับข้าว อยู่เรา
ครึ่งเงินไม่ใช่ครึ่ง อ๋อไม่ใช่
เขาไม่ได้กินนมสดอยู่แล้ว เขาเป็นโกโก้เขากินเนาะ
เหรอ
กับชานม ยังบริการนะเนาะ ตอนนี้ไม่ได้ชานม
ไม่ได้กินอะไร
นี่ อิ่มแล้วเหรอ มันพากันอิ่มไวเถอะ
หิว หิว จะหิวข้าว
หิวแล้วไม่ได้กินข้าวหมดมื้อ
ห่อที่สองแล้วเด้อ
อะไร
ชิมอะไรกิน
นี่นี่ละ ลงไปเลย โอ้ย
พอดี
โอ้ย
นี่ใส่ได้ไหม
กินพี่น้อง มันมันเผ็ด
กดออกเลยไหมเอ่ย
มันเผ็ดพี่น้อง
เดี๋ยวกินกินอีกรอบ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อือหือ แซ่บอีหลี กินคำใดแซ่บคำนั้น ใส่ทั้งหมกม่วงใส่ทั้งลูกชิ้นบัดนี้ โอ้ยมันมันสมไหม อืม แซ่บ ฮ้อน พักไว้ก่อน แซ่บ
ไม่แค่
แค่นี้ ทำเป็น แซ่บ เก็บไว้นี่จะมีคนกินไหมเนี่ย
เก็บไว้เลย
ใช่ไหม
เวลาหมดแล้วตอนเดิน
เสือหัวเสือ
เราบอกตอนเดินกินอีกรอบ
มันสม แซ่บไปด้วยพี่น้อง กินคำไหนแซ่บคำนั้น แต่ว่ามันส้ม แซ่บอยู่แต่ว่าส้ม เนาะ มะม่วงมันส้ม ไม่กินเหรอคนละครึ่ง
ไม่ กินชาอยู่
ไม่คิดตังค์เหรอ
ไม่ตังค์ไม่เก็บตังค์ไม่เกี่ยวไม่อยาก
ไปแล้วเหรอ
เหลือทำไมฉันสั่งเองนะ
แซ่บยัง แซ่บอีหลี กินคำไหนแซ่บคำนั้น อืม อืม ชานมไข่มุก ชานมไข่มุกแซ่บๆ อืม แซ่บมาก เอาพี่น้อง กินบ่หมดดอก เอาไว้กินรอบดึกอีก <laughs> กินบ่ไหวแล้วอิ่มกินข้าวหมดเกือบสองห่อ น้องๆก็ไปมาแล้ว <laughs> กินอยู่ผู้เดียว เอ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อจ้ะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะขอคนละไลค์ ขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อยขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสวัสดีสบายดี บ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้า